ออกไปด้านข้างนะครับ จะไม่มีการลงนามนะครับ พิธีนะครับเมื่อประธานมาถึงนะครับผู้กองเสมอจะสั่งแสดงความเคารพผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรีและครอบครัว มีความปลาบปลื้มปิติสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม
สำหรับพิธีเปิดนะคะ โครงการกล้วยอบเพื่อการส่งออกจังหวัดทหารบกกาญจนบุรีนะคะในวันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะเป็นอย่างสูงสำหรับ
2 3 4 5 6 7 8 9 0
เรียนพลโทอำสนอุทิศให้แด่กำลังพลผู้ล่วงลับไปแล้ว 2เพื่อความเป็นสิริมงคล